ครับ เจอกันอีกคลิปนะครับ กับเลื่อยยนต์ Asgatec destline นะครับ ก็เป็นรุ่น สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่น สี่ห้าศูนย์ศูนย์ ครับ รุ่น สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้มาด้วยอาการแหวนตายนะครับ ใส่ออโต้ลูปน้อยหรือว่าไม่ได้ใส่เลยนะครับ ก็ทำให้แหวนตายนะครับ ก็เป็นการแก้ไขโดยการเปลี่ยนนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนอย่างเดียวครับ ครับ อาการแหวนติดแหวนตายนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับ แหวน แหวนติดนะครับ ก็ทำให้เครื่องใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ติดนะครับ ตัวนี้เครื่อง สี่พันห้าร้อย นะครับ จะเขียนที่เสื้อเลยนะครับ สี่ห้า ครับ ก็เป็น สี่สิบห้า มิลครับ ก็เป็นตัวเล็ก เล็กกว่ารุ่น ห้าพันสองร้อย นะครับ อันนี้รุ่น ห้าพันสองร้อย ครับ ก็คนละขนาดกันเลยครับ ลูกสูบครับ ตัวนี้ สี่สิบห้า นะครับ เข้าได้พอดีครับ มานี่หลวมเลยครับ นี่หลวมครับ ซึ่งเอา ห้าพันสองร้อย มาใส่ ใส่ไม่ได้นะครับ ก็ลูกสูบ เสื้อสูบเล็ก ลูกสูบเล็กกว่านะครับ ก็อัปเกรดให้เจ้าของครับ ก็คุยกันแล้วนะครับ ว่าจะใส่ ห้าพันสองร้อย มันใส่ได้พอดีนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงที่ก้านนะครับ จะเขียนว่า สี่สาม ครับ เหมือนกันกับรุ่น ห้าพันสองร้อย ก็คือสามารถใส่เสื้อสูบด้วยกันได้ครับ ก็เลยยกเสื้อสูบจาก สี่ห้าศูนย์ศูนย์ เป็น ห้าพันสองร้อย นะครับ ใส่แทนเลยครับ ตอนนี้ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องจูนขบูให้น้ำมันกินมากกว่าเก่าหน่อยนะครับ ให้สัมพันธ์กับลูกสูบที่ใหญ่กว่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดสอบกันนะครับ Asgatec destline ครับ ท่อก็ไม่เหมือนกันนะครับ ท่อเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สเตอร์แหวนครับ แต่รูปทรงอย่างอื่นเหมือนกันครับ มีชุดพลาสติก ก็แปลกตาหน่อยครับ แล้วก็ชุดสตาร์ทนะครับ เป็นเหล็กนะครับ นี่เป็นเหล็กทั้งตัวนะครับ ก็เป็นงานที่คุณภาพอยู่ครับ สำหรับยี่ห้อ Asgatec นะครับ destline ครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบกันครับ ว่าจะติดง่ายไหมนะครับ
ครับทีเดียวก็ทีเดียวก็ติดเลยนะครับ
ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการทดสอบนะครับ เครื่อง สี่พันห้าร้อย อัปเกรดเป็น ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็จะมีเปลี่ยน เสื้อสูบลูกสูบแหวน นะครับแล้วก็มี ลูกปืนปลายก้าน นะครับ แล้วก็เปลี่ยนประเก็น เอ้ยเปลี่ยนใช่เปลี่ยนประเก็นชุดซ่อมนะครับ แล้วก็ล้างคาบูเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูเหมือนกันครับ ก็ ใช้ได้ครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ เครื่องรุ่น สี่พันห้าร้อย อัปเกรดเป็น ห้าพันสองร้อย นะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับก็ขอจบแค่นี้ครับ